คนจ๋าแม่ตู้กำลังตำยานางนะคะแม่ตู้สิเฮ็ดหมกหน่อไม้เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ตู้ตำเอาก่อนยานางได้มากอะคือแม่ตู้คักยองบ่ออกนะก็เลยตำเพราะมันเหี่ยวเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่มันยองเนาะเดี๋ยวแม่ตู้ตำก่อนจักคราวเด้อทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้ตำก่อนสรุปแล้วแม่ตู้ก็สิมานั่งยองทุกคนแม่ตู้อันบ่มีขากล้องเด้อค่ะสิยองเอาสิค่อยๆยองเอาคันยองแล้วเดี๋ยวจั่งมาอันนี้ตำแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ยองนำกันแนวมันบ่แม่นอันสดเนาะอันสดมันก็สิสดกว่านี้นะมันก็สิยองได้คักกว่านี้โอเคจ้ะทุกคนแม่ตู้ต้องใช้สองมือยองเดี๋ยวจั่งมาแล้วแม่ตู้สิเอามาให้เบิ่งดอกว่าประมาณใดตู้ก็คั้นเรียบร้อยแล้วนะคะส่วน2ถุงนี่แม่ตู้สิเอาไว้กินงวดหน้าสิไปแช่แข็งไว้เป็นความตั้งใจแม่ตู้สิเอากากมันไว้นำมันจั่งส่วงยามนั้นจั่งเอามาละลายเอาเนาะบ่เอาแต่น้ำมันเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดหมกหน่อไม้กันทุกคนจ๋าอันนี้แม่ตู้ก็แล้วแล้วเนาะนี่หน่อใส่หน่อลงไปใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปเลยสูตรไผสูตรมันนะคะใส่เนื้อมันมาจักหน่อยส่วนมื้อนี้แม่ตู้บ่ตำเด้อค่ะทุกคนแม่ตู้บ่ตำมันเผ็ดแล้วก็ไผอยากตำก็ตำน่ะเว้าง่ายๆซะเหี้ยไผอยากตำก็เหี้ยพะนะ <laughs> เนี่ยไผอยากตำก็ตำนะคะแล้วก็ใส่หมูหมากาไก่ลงไปผักขาเดี๋ยวจั่งใส่รุ่นหมู่เด้อผักขากับใบอีเลิศนั่นนี่ผักขาแม่ตู้เอามาจอดไว้นี่เดี๋ยวใบอีเลิศจั่งสิมาเอาใหม่ส่วนเครื่องปรุงก็ปลาแดกน้ำปลาจบจ้ะทุกคนแม่ตู้ก็ใส่ปลาแดกลงไปแล้วนะคะใส่เบิดขวดเลย <laughs> บ่แม่นเบิดขวดเด้อจ้ะทุกคนจ้ะบ่แม่นเบิดขวดเด้อแม่ตู้เอาเล่นซื่อดอกบ่มีผู้ใดเฮ็ดนำดอกเนาะนี่ใส่เกลือเดี๋ยวเราไปตั้งใส่ไฟจ้ะไปอูใส่ไฟนี่จ้ะเดี๋ยวคนตั้งไฟเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันเดือดเด้อจ้ะทุกคนใส่ไฟอ่อนๆก่อนเด้อจ้ะนี่ตู้ตำทั้งนอกเด้อค่ะทุกคนตำแหลกๆจักหน่อยแล้วเอาน้ำมาใส่แล้วก็จั่งเอาไปใส่ตอนหลังจ้ะนี่จ้ะทุกคนข้าวเบื่อแม่ตู้เอาอันนี้มาใส่ละมีคันที่มีเศษยานางนำเนาะบ่เป็นหยังทุกคนบ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวจั่งเอาไปใส่ตอนหลังหลังจากทุกอย่างมันสุกแล้วเดือดบบๆฟดบบๆอยู่เนี่ยคนให้มันหมูหมาลงไปให้มันสุกก่อนเนาะทุกคนจั่งใส่ข้าวเบื่อกับผักนี่โอ้ยหอมไป3บ้าน8บ้านเลยจ๋าตอนนี้แม่ตู้ก็สิเอาอันนี้ใส่นะคะข้าวเบื่อนี่สาดลงไปเลยอย่าไปคิดหลายเฮ็ดมือเดียวนี่แม่ตู้บ่ส่วงเลยทุกคนมันก็สิเริ่มข้นนะคะแม่ตู้บ่ส่วงแม่ตู้เฮ็ดมือเดียวแต่ว่ามันสุกแล้วล่ะ หลังจากนั้นแม่ตู้คาดว่าจะใส่ไอ้ใบอีเลิศแม่ตู้บ่ใส่แล้วแม่ตู้ใส่แต่ผักขากับผักหอม จบเลย อ้าวใส่ผักหอมแล้วหน้าตาดีขึ้นมาเลยอ่ะ ปิดฝายามนั้นจั่งมาเปิดเบิ่งจ้า สุกแล้วจ้ะทุกคนนี่แม่ตู้ต้องฟ้าวปิดนะคะ เพราะว่าแม่ตู้ใส่ผักขาลงไปลูกค้าเพิ่นอยู่เพิ่นเริ่มจ่มแหมว่าได้กลิ่นแบบกลิ่นมันเหม็นอันผักขาแหมทุกคนแม่ตู้ก็เลยฟ้าวปิดกันแล้วจ้ะทุกคนจ๋านี่จักหมกจักแกงจักอิหยังดอกเฮ็ดไปแซ่บคือเก่าเดี๋ยวมาซิมกันเนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้ซิมโอเคจ้ะบัดนี้แม่ตู้สิซิมเด้อบัดนี้เพียแม่ตู้ซิมก่อนกวนตีนแล้วมึงมีคนมากวนตีนแม่ตู้รถที่ <laughs> มาเด้อกินนะแม่ตู้โอเคจ้ะคลิปสั้นๆลืมใส่กับใส่สมมุติว่าใส่แล้วแม่ตู้ไปก่อนทุกคนจ้าหลังจากแม่ตู้กินข้าวแล้วกะห่อกลับบ้านนำเมื่อวานนี้ก็ห่อบ่มีไผกินนำมานะก็เฮ็ดแบบบ้านเฮาแห้งโพดนะก็บ่มีไผกินนำได้แม่ตู้ก็กินของแม่ตู้ไปนะคะบัดนี้ก็สิได้เก็บครัวนะทุกคนมาซอยแม่ตู้เก็บครัวเบิ่งข้าวแม่ตู้แวบหนึ่งเด้อแวบหนึ่งเด้อเก็บครัวเก็บหยังไปหาหม่องว่างอันนี้ใหม่ก่อนหาหม่องว่างก่อน <laughs> จ้ะทุกคนนะมาเก็บของเก็บครัวนำแม่ตู้เนาะกินข้าวแล้วอันนี้ก็เป็นพวกเบิ่งเสื้อแม่ตู้แหมแม่ตู้ตำอันตำยานางแหมอู้ยเบิ่งอะยะเด้อบัดนี้โคตรอยากกินแห้งนะใส่กันเปื้อนอยู่ว่าก็ใส่อันนี้แค่มันก็เอาแค่แอวเนาะเอาแค่แอวแล้วข้าวนี่ปกติแม่ตู้สิใส่หอยอันนี้มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่ตำปื้อๆโอ้ยอะยะเลยเสื้อแม่ตู้มันก็สิเอาไว้ใส่มื้ออื่นนะคะส่วนนี้ก็อย่างที่เห็น นี่ ห่อไว้ นี่ก็ผักชี ล้างไว้แล้ว นี่ นี่ ชีวิตในครัวก็อยู่ในครัว อยู่มาในครัวนี่แหละ ไป อาชีพเฮาเฮ็ดไป อาชีพใดก็เมื่อยคือกันล่ะ บ่น้อยก็หลาย นี่ ส่วนนี้ก็หอม เสียสาวที่สวนหอม <laughs> นี่ นี่ เก็บไว้ เพราะว่าถ้าบ่เอาอิหยังมาแรปไว้ทุกคน มันแห้งน่ะ ทุกคน มันจะแห้งเนาะ แล้วมันบ่เป็นตากินน่ะนะ เดี๋ยวเปิดตู้กัน เอาไปจอดไว้ในตู้ ในตู้บ่ต้องให้เห็นดอก เพราะว่าต้องถือกล้องน่ะ ทุกคน ในตู้ต้องถือกล้อง แม่ตู้สิใส่ตู้ไว้ คร้านถือกล้อง ขากล้องมันหักอะนะ ได้เงินพี่อยู่ก็ได้หน่อยโพด ก็เลยบ่ซื้อใหม่ หัวปอดมันซ้ำ เอาไว้แบบนี้ล่ะ เห็ด เห็ดก็สิต้องเอาถุงมาคลุมนะคะ มันจะแห้ง แบบนี้จ้ะ แบบนี้เลย แห้งแล้วบ่เป็นตาใช้ บ่แซ่บ ส่วนไอ้นี่ ที่แม่ตู้อันเฮ็ดไว้มื้อวานนี่นะ แกะไว้แล้ว คันสิแกะไว้แล้วก็สิต้องแกะใส่ถุง บ่แม่นแกะใส่ถุง แกะใส่ถ้วยไว้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเอาล้างทั้งไอ้อันนี้ไปเลย อันนี้ก็คือกะเพรานะคะ เวลาไปเรียนกับครู ครูเพิ่นบอกว่าให้เด็ดแค่ตรงนี้นะคะ เพื่อความสวยงามพะนะ ให้เด็ดแค่ใบนี่ ปาดโธ่ แม่ตู้หักเอาพุ้นเลย ตอนเรียนนำครูก็โอเค เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันหาได้เนาะ อยู่นี่ เพิ่นเนี่ย ครูเพิ่นว่าสอนเด็ดแค่ตรงนี้นะคะ มันจะได้สวย ผัวแม่ตู้หักเอาพี้เลย มันก็เป็นกลิ่นคือกันนะคะทุกคน มันได้กลิ่น แล้วมันก็สิหอม แม่ตู้รู้สึกว่าเสียดายมัน และอีกอย่างหนึ่งมันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาแม่ตู้ มันบ่แม่นถูกๆ เด้อ อัน 100 กรัมนี่ ขีดหนึ่งนี่บ่แม่นถูกๆ ทุกคน อันที่ครูเพิ่นสอนก็จำได้อยู่ดอก แต่ว่าถ้ามาเฮามาปฏิบัติอีหลี เฮาก็ต้องเบิ่งหน้างานนำเนาะว่า บริบทมันประมาณใด แพงคือหยังนี่ กว่าสิได้มา มันก็หอมดีคือกัน ถ้าบ่มีอัน ถ้าอันนี้มันเบิดจั่งซี้นะ แม่ตู้ก็หาอันใหม่มา หาอันไอ้ของฝรั่งมาแทนเอา ก็ได้คือกัน ถามว่ามันคือของไทยเฮาบ่ มันก็บ่คือล่ะทุกคน แต่ว่าเฮาเอามาโตดได้นะ นี่ นี่ อ่ะ นี่ ข้างหนึ่งนะคะ นี่ข้างหนึ่ง ส่วนอันนี้กะโหระพา อุ้ย หอมหอม ทุกคน แม่ตู้เคยบอกไปรอบหนึ่ง แม่ตู้อยากได้น้ำหอมกลิ่นพวกกลิ่นโหระพา หรือว่ากลิ่นกระชาย กลิ่นบักกูดจั่งซี้นะ แม่ตู้ชอบกลิ่นสมุนไพรบ้านเฮาเนาะ โดยเฉพาะกลิ่นโหระพานี่แม่ตู้โปรดมาก เป็นอะไรที่โปรดมากค่ะ แม่ตู้หักเอาแบบนี้เลย ยามนั้นเฮากะพรมน้ำจักหน่อยนะคะทุกคน พรมน้ำจักหน่อยแล้วมันสิได้บ่เหี่ยว บางทีมันก็เหี่ยว บางทีมันก็บ่เหี่ยว บางทีเฮาใส่เบิดมันก็บ่เหี่ยวน่ะทุกคน คลุมให้มันเบิด บ่ให้อากาศมันเข้าทางนอกนะ ประมาณนี้เฮาก็เอาจอดไว้ในตู้เย็น ยามนั้นเฮาก็จั่งสิได้เอามาต้มผัดแกงทอดอะไรก็ว่าไป นี่ส่วนนี้แม่ตู้ก็เอาวางไว้ทางนอกนะคะ เพราะว่ามุมแม่ตู้นี่เฮ็ดไว้ให้มันน่าเบิ่ง มันจั่งเป็นตาแซ่บเนาะ มันสดใสนะ จะได้มีชีวิตและมีชีวาเนาะ เนี่ย กว่าสิแล้วแต่ละมื้อนี่ทุกคน กว่าสิแล้วแต่ละมื้อนี่บ่แม่นแบบว่า คันจัดบ่สวยบ่งาม มันก็บ่เป็นตากินน่ะนะ มันบ่น่าเบิ่ง คันเพิ่นมาเห็นมันก็เป็นตาแซ่บเนาะ มันละเป็นตาแซ่บจั่งซี้นะ เนี่ย จั่งซี้แม่ตู้ก็ตัดไว้ แต่พอแล้วเฮากะ พอเลิกงานเฮาก็เอาลงเก็บไว้คือเก่า คันอันใดใช้บ่เบิดจั่งซี้นะ ยามนั้นเฮาก็ยังมาจัดใหม่ จัดพวกผักนางอ่างหญ้าเฮานี่แหละ จั่งมาจัดเอาใหม่ ส่วนนี้แม่ตู้ก็สิเทลงนี่ เนี่ย จัดใส่อันนี้ไว้มันก็เป็นตาแซ่บ คันเว้าขึ้น บ่แซ่บก็บ่หยัง ว่าแต่มันน่าแซ่บจั่งซี้นะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็อย่างที่เห็นห่อกลับบ้าน นี่ห่อกลับบ้าน โอเคจ้ะทุกคน แม่ตู้กลับบ้านก่อนเด้อ บ่แม่นกลับบ้านดอก คลิปมันสิยาวแฮง แม่ตู้ก็สิไปเก็บของพุ้นน่ะ อะหยะอยู่พุ้น ทันได้เก็บเลยพุ้น อะหยะเลย อะหยะ เก็บตู้ผัก เก็บตู้ผักแล้วแม่ตู้ก็สิไปล้างถ้วยล้างจาน หลังจากเก็บครัวเก็บหยังถูพื้น ก็สิกลับบ้าน